จะเป็นยังไงครับเมื่ออดีตทหารวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี วางปืนมาจับเมาส์จับคีย์บอร์ด ลั่นกระบาลศัตรูบอกเลยว่ายิงได้โคตรแม่น โคตรโหด โคตรอันตราย จนมีผู้ติดตามเป็นล้าน และลุงคนนี้จะเป็นใคร เดี๋ยวZzManจะมาเล่าให้ฟังฮะ
You ain't gonna believe that shot. Oh my God.
Did you record that?
Yeah, it's recording at the five minute mark. <laughs>
โดยปกติแล้วนะครับเราจะเห็น pro player หรือสตรีมเมอร์ที่เล่นเกมเก่งมากมายหลายคนเลยแหละฮะอาจจะเป็นเพราะพรสวรรค์หรือฝึกฝนมาเป็นอย่างหนักแตกต่างจากลุงคนนี้ฮะที่เป็นอดีตทหารผ่านศึกและมาเล่นเกมซึ่งการเล่นเกมของลุงแกก็ไม่ธรรมดานะฮะเพราะการเล่นเกมของลุงคือชีวิตและพร้อมที่จะยัดกระสุนเข้ากระบาลคุณได้ทุกเมื่อ
What made you want to play these type of games? Because I'm a killer. A trained killer.
โดยลุงคนนี้นะครับมีชื่อว่า GrndpaGaming เป็นอดีตทหารเรือของสหรัฐ ผมเป็นทหารเรือที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นอกแนวชายฝั่งเวียดนาม เรือลำแรกของผมชื่อ ยู เอส เอส Oklahoma City ผมเคยเห็นเครื่องบินตกและมีนักบินติดอยู่บนผิวน้ำพร้อมกับเลือดท่วมตัว ผมต้องช่วยเขา พร้อมกับต้องระวังงูทะเลที่ชอบมาอยู่ข้างหลัง หลังจากนั้นผมก็ไปเป็นทหารจับปืนอยู่บนเขาสักพัก และไปประจำการต่อในเรือดำน้ำ
Next time you run in front of my f***ing torpedoes, I'm gonna put a full sprint in your ass.
โดยลุง GrndpaGaming เป็นทหารอยู่ถึง ยี่สิบ ปี และเฉียดตายมาถึง สี่ ครั้ง ในหัวของทุกคนเนี่ยคงจะคิดแล้วใช่ไหมครับ ว่าจากเหตุการณ์ไหน สงครามเวียดนามเหรอ หรือสงครามอิรัก โดยในรอบแรกนะครับลุงแกรอดตายมาจากการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งทุกวันนี้นะครับลุงแกยังต้องกินยา และไปหาคุณหมอเพื่อฉายรังสีเป็นประจำ และครั้งที่สองกับที่สามเนี่ยรอดตายมาจากอาการหัวใจวายในปี สองพันสิบสี่ ผมเกือบตายสองครั้ง หมอบอกว่าผมเป็นเส้นเลือดอุดตันที่ปอด ทำให้หัวใจวาย และครั้งที่สี่ คุณลุงได้รอดตายจากการตกเก้าอี้ อันนี้ผมไม่ได้ตลกนะครับ ลุงแกเล่าแบบนี้จริงๆ ในปี สองพันเก้า ผมนั่งทำงานเอกสารอยู่ที่สำนักงานใหญ่ และได้นั่งเก้าอี้ออฟฟิศ ซึ่งเก้าอี้ตัวนั้นก็เกิดพังขึ้นมา ทำให้ผมตกลงไปใต้โต๊ะ กระดูกสันหลังผมหักไปถึงสามท่อน และจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ลุงแกนั่งเล่นเกมเป็นเวลานานๆไม่ได้ นั่งไปแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จะทำให้ตั้งแต่ส่วนคอจนถึงปลายเท้าไร้ความรู้สึกและเวลาจับเมาส์มือลุงแกจะสั่นมาก
Did I say you can come in my house? You didn't knock on the door.
Because we kill everything we see.
Ha! Take, eat that, bitch.
One more, Grandpa.
Grandpa got them all, yes!
Holy
Hey, that was a no-scope with a triple take. Ow! I hit him. Oh! I blew him right off the road.
Two shots in a row, he's running across the high wire, and I, oh, Gib, that's, that's hilarious.
I'm gonna throw another smoke on your way out.
Are you kidding me? How is
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about your.
Well, at least I got a gun now.
Break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't you know I'm take, take, taking that crown.
นี่ขนาดจับเมาส์ไม่ถนัดแต่เนี่ยลุงแกเล่นเกมเก่งไม่พอยังเป็นนักร้องอีกด้วย
Ass pan, ass pan. Everyone needs an ass pan. Strap it on, it'll do you right. It'll save your ass in a firefight. Ass pan.
เพลงที่ลุงร้องมันแปลกๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝีมือลุงในปัจจุบันกันหน่อยดีกว่านะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปผมแนะนำให้ใส่แว่นออฟตัสนะครับ พอจะได้มองเห็นกระสุนที่ลุงยิง กับรุ่น HOVER สองจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับความสวยดีไซน์ใหม่กระชับเข้ากับใบหน้าไม่หลุดง่าย ทนทานแข็งแรงยืดหยุ่น เพราะทำจากวัสดุแบบเดียวกับในยานอวกาศออฟตัสเขาปรับมาดีจริงฮะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวด้วย ลดเพิ่ม สองร้อย บาท ใช้โค้ด ZzMan จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ใครใช้ HOVER ตัวเก่าอยู่เนี่ยนำไป turn เป็นตัวใหม่ได้ แถมมีส่วนลดเพิ่มด้วยและนี่คือคลิปที่เป็นไวรัล คนดู สิบ ล้านวิวขึ้น
<laughs> He zigged when he should have zagged.
An objective is no longer secure.
Oops, you're dead. Oh, I'm not laughing at him. Yeah, I am. <laughs> Oh, I know that guy's pissed. Now I'll go over this one more time, that how to aim. You pick a spot,
Not good, sir.
like right there on that corner,
We need to secure more territory.
and hit dead on, so you know at least from there in through here, That's the range.
เข้าหัวทุกดอกและบอกเกษียณ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ามือของแกไม่ค่อยดีครับ โดยแกก็เล่าให้ฟังนะครับว่าคนปกติทั่วไปเนี่ยมือซ้ายจะอยู่ที่ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี แต่ถ้าเกิดลุงแกเล่นเกมไปสักพักหนึ่งมือก็จะเลื่อนลอยไร้ความรู้สึกและไม่ได้จับอยู่ที่คีย์บอร์ดด้วยซ้ำส่วนมือขวานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับด้วยความที่เส้นประสาทมันถูกทำลายไปเยอะมือขวานี่สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
Damn! <laughs> Oh, look at that. <laughs>
และจากคลิปที่เราดูไปนะครับหลายคนก็เข้าใจว่าลุงแกคงเป็นมือ sniper เก่าแน่ๆก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับตอนที่แกปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตำแหน่งพลซุ่มยิงเลยแกเป็นนักดำน้ำของทหารเรือมีอยู่ช่วงหนึ่งไปลาดตระเวนอยู่บนเขาแล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่บนเรือดำน้ำแต่ด้วยความที่ลุงแกเนี่ยยิง sniper ในเกมแม่นมากๆคือเกมเมอร์อย่างเราเนี่ยรู้ตัวดีอยู่แล้วครับว่าการยิง sniper ในเกมต่างๆมันไม่ง่ายเลยฮะซึ่งจากคลิปล่าสุดของลุงก็ได้ออกมาโชว์คอลเลกชันปืนส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนพกซะมากกว่าแต่ก็มีอยู่กระบอกหนึ่งฮะที่เป็น sniper rifle ใช้กระสุน หกจุดห้า มอมอ ซึ่งเป็น sniper ที่ลุงแกดัดแปลงขึ้นมาเองมาพร้อมกับ scope ที่มีกำลังขยายสูงถึงคูณสี่คูณแปดคูณสามสิบสองและคูณห้าสิบซึ่งลุงแกก็ทิ้งท้ายว่าผมไม่ใช่แค่เกมเมอร์เล่นเกมแต่ผมเป็นเกมเมอร์ที่ยิงปืนได้จริงๆถึงแม้การยิง sniper ในเกมมันจะยากมากแต่มันก็ง่ายกว่าการยิง sniper ในชีวิตจริงเยอะลุงแกก็คงไม่ต้องคำนวณแรงลมไม่มีแรงต้านอากาศไม่มีความชื้นสัมผัสมีแต่ bullet drop แค่กะระยะกระสุนตกให้ลงกระบาลศัตรูก็พอและดู character ที่เป็นเอกลักษณ์เวลาที่ยิงได้หัวเราะชอบใจซึ่งเสียงหัวเราะลุงเนี่ยมันสะใจมากครับผมชอบไปดู stream ของลุงแกบ่อยๆแกเป็นเกมเมอร์ประเภทที่ว่าไม่หัวร้อนถ้าเกิดว่าตายเนี่ยพร้อมที่จะกดออกเกมและเริ่มใหม่ได้ทุกเมื่อนี่เลยครับเลยเป็นสาเหตุที่หลายคนติดตามและชอบดูลุงแกมากจนมีผู้ติดตามใน TikTok เป็นล้านคนเลยทุกคนจะต้องตายในสักวันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือปีนี้หรือสักห้าสิบปีข้างหน้ามันไม่สำคัญสำหรับผมเลยผมไม่กลัวความตายอีกแล้วผมจะทำในสิ่งที่ผมอยากทำและไม่มีอะไรมาดึงรั้งผมไว้ได้